ด้วยความที่เป็นพิพิธภัณฑ์เสื้อยืดแห่งแรกของประเทศไทยนะครับจริงๆมันก็แปลกในโลกด้วยคือในโลกมันไม่มีใครทำแบบนี้ อย่างบนเสื้อยืดที่เป็นลายเนี่ยเราเห็นว่าลายบนเสื้อยืดเนี่ยมันก็เป็นงานศิลปะรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะทำขึ้นมาเป็นในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ใช่ร้านขายเสื้อผ้า ชื่อเบียร์พันธวิทย์นะครับก็เป็น founder ของ MOTT Museum of TEEs Thailand พิพิธภัณฑ์เสื้อยืดแห่งแรกของประเทศไทยครับ ตอนมหาลัยเนี่ยก็จะชอบดนตรีแล้วก็จะสะสม ของหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับอันนึงเนี่ยก็คือเสื้อยืดก็เก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยมหาลัยอะไรเงี้ยครับอย่างบนเสื้อยืดที่เป็นลายเนี่ยเราเห็นว่าลายบนเสื้อยืดเนี่ยมันก็เป็นงานศิลปะรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำขึ้นมาเป็นในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ใช่ร้านขายเสื้อผ้าแต่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้คนมาเข้าชมของหายากไม่งั้นก็อยู่ในโกดังของเราอย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วก็เปิดมาให้แบบคนทั่วไปมาดูได้มาเสพได้มาหาความรู้ได้ อันนี้จะเป็นที่รู้กันในโลกว่าวงเนี้ย ที่เนี่ยผมอ่ะคือสายนี้ นะครับก็คือพูดได้เต็มปากว่าสายเนี้ยเรา number one ก็คือ Butthole Surfers อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นคอลเลคชันของผมนะครับ Butthole Surfers เนี่ยเป็นวงดนตรียุค 80 วงร็อกอเมริกันร็อกนะครับซึ่ง คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะฮะแต่ว่าอย่างเนอร์วาน่าอย่างเคิร์ตโคเบนเนี่ยเขาอ่ะก็ชอบวงนี้ด้วยเหมือนวงนี้เป็นต้นแรงบันดาลใจของ grunge ของเขานะครับ เมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลาง วินเทจโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านที่อยู่ที่อเมริกาหรือ Southeast Asia นะครับญี่ปุ่นเนี่ยก็มาเอาของที่ไทยด้วยความที่เป็นพิพิธภัณฑ์เสื้อยืดแห่งแรกของประเทศไทยนะครับจริงๆมันก็แปลกในโลกด้วยคือในโลกมันไม่มีใครทำแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยคนทั่วโลกเนี่ยเขาเปิด IG มีแฮชแท็กใช่ไหมครับ Vintage Tee Thailand อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มา search ดูพอ search ดูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเห็นใช่ไหมครับเพราะนี้คนทั่วโลกเนี่ยก็สามารถ access เข้ามาที่โซเชียลของเราได้ เป็นรายละเอียดที่เป็นเฉพาะนะครับยกตัวอย่างเช่นคอเสื้อ ตะเข็บเสื้อ เนื้อผ้าสกรีนทรงผ้าทั้งหมดเนี้ยเวลาถ่ายต้องถ่ายให้มันเหมือนกับว่าตามองเห็นนะครับซึ่งจริงๆแล้วกล้องของ NIKON เนี่ยก็จะมีจุดเด่นตรงที่เรื่องของความคมกริบ เวลาเราโพสต์ลงไปเนี่ยเวลาลูกค้าดูเนี่ยเขาจะดูหมดเลยมันคล้ายๆดูพระเครื่องเลยจริงตอนวันนี้จริงๆมีการเปรียบเทียบเลยว่าเสื้อยืดเนี่ยจริงๆมันคือพระเครื่องที่ worldwide พระเครื่องเล่นกันในไทย Southeast Asia แต่เสื้อยืดเนี่ยเล่นกันทั่วโลกเห็นไหมเวลาดูพระเขาต้องส่องพระเหมือนกันเลยคือเวลาถ่ายรูปกับเสื้อเนี่ยมันจะต้องลงไปในรายละเอียดให้เห็นพวกตะเข็บเห็นพวกรอยเห็นพวกตำหนิการสกรีนกระทั่งการแตกของลายเนี่ยครับอาจจะต้องแบบซูมลงไปให้เห็นนะครับเพราะไม่งั้นถ้ามันลงไปปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์เนี่ย ลูกค้าก็จะติด ครับก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลองดูเลยครับว่าพอถ่ายแฟชั่นเซ็ตวินเทจแล้วกล้องตัวนี้มันจะแสดงรูปภาพแบบไหนบ้างนะครับ